วันนี้ ผมจะพามาดูตัว X Series นะครับ X Series ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่ตัวท็อปสุด นะครับ เป็นตัวเกรด LDA เดี๋ยวเราไปดูภายในกัน มาดูที่ข้างนอกก่อน ข้างนอกเนี่ย ตัวนี้จะตกแต่งพิเศษเลยก็คือกระจังหน้า จะเป็น ดำแดงนะครับ ด้านล่างชุดสเกิร์ต นะ ตกแต่งมันมี texture หน่อยนะครับ ก็คือมีผิวสัมผัสเป็นลายคาร์บอนนะมาดูกันนะครับ ไฟหน้าเป็นเลด LED นะครับ มีไฟตัดหมอกมาให้พร้อมนะครับ ตัวนี้พิเศษนิดนึงสำหรับลูกค้า ไปเปลี่ยนล้อมา ตัวนี้จะเป็นล้อ 18 นะครับ ล้อ 18 นิ้ว เป็นลาย TE SUV นะครับ ด้านมันจะยกๆหน่อยนะครับ ตัวอย่างอื่นก็ตกแต่งเป็นสีแดงจะได้ตัดกันสวยกับสีดำนะครับ ยางขนาด 255 50 R18 ครับ feeling จะไม่ กระด้างมากเวลาขับขี่นะครับ ตัวนี้เนี่ยมีการปรับความสูงหน้า 2 หลัง 4 นะครับ smooth มันจะเท่าๆกันอ่ะ มาดูกันกระจกมองข้าง มาพร้อมไฟเลย จะเป็นไฟเลี้ยวที่กระจกนะครับ พร้อมสีเดียวกับตัวรถ ด้านล่างตัดสีดำหน่อยดูเท่ดูสปอร์ตนะครับ สเกิร์ต จากข้างหน้า ตัวนี้ก็จะมีสเกิร์ต มาให้รอบคันเลย มือจับประตู กุญแจเป็นกุญแจรีโมทพร้อมกันขโมยนะครับ มือจับขโมยไปดูข้างในกันครับ นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปรับเบาะก่อนนะครับ เบาะนี้ปรับได้ เข้ามาถึงก็ ปรับตัวนี้ก่อนเลย ปรับพวงมาลัยนะครับ ก็ปรับเข้าออกได้ แล้วก็ขึ้นลงได้นะครับ ประมาณนี้นะ ตัวนี้เป็นเกรด LDA ที่บอกนะครับ มาพร้อมกับจอ 7 นิ้ว ตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเล่นAndroid Auto หรือว่า Apple CarPlay ได้ ก็คือมีโทรศัพท์เครื่องนึงเนี่ยฟังเพลงผ่านตัวนี้ได้เลยนะครับ ระบบแอร์ตัวนี้จะมีครบเลยนะครับ ที่ปรับทิศทาง ตัวนี้จะเป็นความแรงของลมนะครับ แล้วก็น้ำยาแอร์ ปุ่ม ต้องถามว่าสวยงามไหมก็สวยงามนะ ผิวสัมผัสก็ ลื่นดีก็ดูเท่ดีมีตกแต่งสีดำด้วยนะครับ ตัวนี้ติดตั้ง กล้องมองหน้าด้วย นะครับตัวนี้มีพิเศษ มาดูที่หัวเกียร์ หัวเกียร์ตัวนี้ต้องบอกว่ามันเป็นเกรด LDA เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้หุ้มหนังแต่พื้นสัมผัสก็ยังมี texture มี พื้นสัมผัสไม่ลื่นจนเกินไปนะครับแต่ถามว่า ก็ไม่ได้สวยงามมากสำหรับรุ่น LDA นะครับ อย่างอื่นเบาะ ตกแต่งสีดำแดง ก็สวยงามครับเล่นสีแต่ยังเป็นเบาะผ้าอยู่ถ้าอยากได้เบาะหนังก็ น่าจะติดตั้งเพิ่มได้นะครับสามารถคุยกับทางฝ่ายขายได้เลยอ่ะตัวนี้เป็นเกรด LDA นะครับประมาณนี้นะครับผม สำหรับวันนี้รุ่น LDA ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ละรุ่นมีออปชั่นไม่เหมือนกันแล้วแต่ลูกค้าเนี่ย ชอบและสนใจนะครับตัวนี้โปรโมชั่น ออกรถไม่เยอะเลยแล้วผ่านไฟแนนซ์ง่ายด้วยอยากได้แบบไหนทักหาทีมงาน Isuzu หาดใหญ่ทักหาทีมงาน Isuzu ออนไลน์หรือทักมาที่ผมครับเจรัตกิจ Isuzu หาดใหญ่ครับผม